สวัสดีครับผมช่างชิดเปื่อยน้อยครับวันนี้ก็ มา นำเสนอการเปลี่ยนชุดซ่อมกระบอกบังคับเลี้ยวครับของตระกูลยันม่าร์ครับ ไม่ว่าจะเป็น 45 49 51 พวกนี้แหละครับกระบอกชัก ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ งานถอดประกอบธรรมดา หรือออกมาอันนี้ผม มาถึงขั้นตอนการ เปลี่ยนซีลแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนเปลี่ยนซีลแล้ว ก็แกะของเดิมได้เลย แกะของเดิมออกได้เลย แกะของเดิมออกเสร็จ ให้สังเกต ไอ้แหวนตัวขาวๆนะครับมันจะมีบ่าฝั่งหนึ่ง จะมีบ่าลึกลงมา ให้เราเอา บ่าเข้าหาโอริงตัวสีดำๆครับ ซึ่งโอริงตัวสีดำๆเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง เวลาประกอบสังเกตง่ายๆครับก่อนรื้อก็ ดูก่อนได้สำหรับคนที่ ยังไม่เคยทำหรือทำเป็นครั้งแรกครับ ส่วนท่านที่ทำประจำก็จะรู้ดีว่าเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นโอริง ตัวเล็กอยู่ตรงรูกลางที่ผมชี้เมื่อกี้ครับแล้วก็ จะมีโอริง ตัวใหญ่ที่อยู่ตรงกลางอยู่ตรง ลูกสูบครับผม ตัวเล็ก แค่ออกได้เลย ใช้อะไรจิ้มออกได้เลยครับ ง่ายๆได้อะไรก็จับ อะไรอยู่ใกล้ก็แงะออกไปเลย ฮะ ธรรมดาแต่ตอนใส่ต้องระวังครับเป็นโอริง ครับพยายามอย่าให้ไป ชิ้นส่วนแหลมๆคมๆไปทิ่มเขาเดี๋ยวมันจะรั่วครับ ตัวนี้จะเป็นโอริงกันรั่วของแกนครับผม กันไม่ให้น้ำมันมันข้ามร่องได้ โอริงลูกสูบจะเป็น ตัวกันไม่ให้มันข้ามร่องครับตัวนี้จะเป็นโอริงลูกสูบ ใส่เข้าไป แล้วแต่แต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันครับสังเกตไหมครับมันจะมีบ่า จะมีบ่าแล้วดูดีๆจะมีบ่าครับเอาฝั่งที่เป็นบ่าเข้าหาโอริงครับ เข้าหาด้านใน เกต มันจะมีบ่า นี่ก็เสร็จเรียบร้อย ครับ เขาก็มา ตัวนี้จะเป็นตัว ชุดกันฝุ่นครับ กันฝุ่นมันก็ทั้ง ต้องป้องกันแรงดันไม่ให้รั่วออกได้ด้วยครับ ฝั่งด้านนอกจะกันฝุ่นแต่ฝั่งด้านในจะเป็นตัวตั้งแรงดัน ไม่มีอะไรมากครับ โอริงไม่กี่ตัวถอดออกมาเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใครที่สงสัยก็ ทักเข้ามาสอบถามได้พอดีคลิปบาง ส่วนบางชิ้นบางงานผมถ่ายไม่ทันจริงๆถ่ายไม่ทันจริงๆพอดีเมมมันเต็ม ถ่ายไม่ทันช่วงการประกอบ ก็ใครที่สงสัยก็ทักเข้ามาถามได้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้ก็ประกอบเข้าหากันแล้วเหลือ จะเอาแกนไปยัดเข้า ตัวกระบอก แกนก็ เป็นแกนใหม่นะครับตัวนี้พอดีแกนเป็นสนิม ก็เลยต้องเปลี่ยนแกนเพราะว่าถ้าแกนเป็นสนิม ต่อให้เราเปลี่ยนชุดซ่อมกี่ชุดมันก็รั่วเหมือนเดิมครับ นี่ก็ใส่เข้าไปพอดี
ไปทางหุ่น หมุนไปทางเอง
ซ่อมที่ตัวรถเลยผมไม่ได้รื้อออกมา
ไอ้ควง
ที่จริงต้องคลายสายน้ำมันก่อนเพราะว่า มันจะมีแรงดันครับเวลาเรายัดเข้าไปมันจะยัดไม่เข้า ก็ใส่ ลูกสูบเข้าไปแล้วดันตัวปอกกันฝุ่นปอก ตัวขาวๆนี่ครับตัวนี้ก็เปลี่ยนครับพอดีมันเป็นสนิม ก็เลยต้องเปลี่ยนตัว ปอกซีลชุดนอกขาวๆนี่ครับที่มือผมเช็ดอยู่เมื่อกี้ เปลี่ยนเหมือนกัน ถ้าของท่านไหนที่ของเดิมใช้งานได้เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนเฉพาะชุดซ่อมมันก็ได้ แต่อันนี้มันเสียหายจริงๆ อันนี้ก็ คลายสายครับคลายสายออกก่อน ทั้งสองสาย เพื่อให้ ไม่มีแรงดันด้านในกระบอกเวลาเราชักเข้าชักออกตัวแกนตอนประกอบมันจะได้ง่ายขึ้นครับ ดันลูกสูบเข้าไป ดันเข้าไปลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ครับ ดันเข้าไปครับ เพื่อที่จะใส่ปิ้นล็อก จะมีปิ้นล็อกตัวใหญ่ เป็นปิ้นตัวใหญ่กดเข้าไปมันก็จะ ล็อกเพื่อไม่ให้ ตัว บูทเมื่อกี้กระเด็นออกมาเวลาเราเลี้ยวครับตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อก ตัวปิ้นตัวนี้อะไรครับจะเป็นตัวล็อก กดเข้าไปมันก็จะเข้าไปในร่องของเขา กดเข้าไปได้เลย ดัน
แข็งแท้
ต้องดันตัวปอกบูทเข้าไปลึกๆก่อนมันจึงจะทำง่ายครับ ก็ใส่ปิ้นเข้าไปได้เลย นี่ก็ ช้านิดนึง พอดีอยู่ในมุมแคบไม่ถนัดเท่าไหร่ ดันเข้าไปลึกๆครับ ไขควงที่ผมตอกเนี่ยมันไม่ได้คมมากก็เลย สามารถตอกได้แต่ว่าถ้าไขควงของท่านไหน ที่คม พยายามอย่าไปตอกนะครับ ไขควงตัวของผมมันไม่ได้คมมากอันนี้เข้าไปแล้วครับ เมื่อกี้ติดตรงบูทเขายังไม่เข้าสนิทครับยังเข้าลึกไม่พอ ดันเข้าไปให้มันลึกเข้าไปครับลึกได้เท่าไหร่ยิ่งดี เสร็จแล้วก็สามารถอัดสายน้ำมันได้เลย อัดตัว สายน้ำมัน อัดตัวสายน้ำมันปุ๊บ ปิ้นตัวเมื่อกี้จะป้องกันไม่ให้
พวงมาลัยเหรอ
บูทขาวๆหลุดออกมาเวลาเราเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้าย มันจะดันไปทางดันออกเลี้ยวซ้ายจะดันออกทีนี้ก็ชัก กระแทกแรงๆเพื่อให้ บูทออกมา นอกสุด พอนอกสุดแล้วเราก็ ใส่โอลิงครับจะมีโอลิง1เส้น ใส่โอลิงเข้าไปทีนี้ ดึงออกมาให้สุดนะครับดึงออกมาให้เยอะที่สุด ถ้าเป็นไปได้ถ้ามันทำลำบาก
โอลิง
สตาร์ทเครื่องเลี้ยวซ้ายก็ได้ครับมันจะดันออกมาแต่ว่าตามจริงก็ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้ แค่ดันออกมา แต่เราทำในรถมันจะทำง่าย สำหรับบางท่านนะครับ กดโอลิงเข้าไปให้สนิท กดเข้าไปเลยครับย้ำนะครับไขควงของผมมันไม่ได้คมผมก็เลยใช้ไขควงได้แต่ถ้าไขควงท่านไหนที่คม ไม่ควรทำแบบนี้นะครับไม่งั้นโอลิงมันจะขาดครับผม
ขอลองอันนั้นก่อนก็ได้
ตัวนี้จะเป็นโอลิงครับพอโอลิงปุ๊บก็จะมี
กันฝุ่น
ปินล็อกอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอันเสร็จแล้วทีนี้
โอเค
ปินล็อก ใส่ปินล็อกเข้าไปนี่ เมื่อกี้เป็นโอลิงปินล็อกตัวสุดท้ายจะมา รัดโอลิงไว้เพื่อไม่ให้ ลูกสูบกระเด็นเข้าข้างในครับ ไม่ให้ มันไหลเข้าออกได้ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับใครสนใจ ใครสงสัย ทักเข้ามาสอบถามได้ครับว่าขั้นตอนเอาออกยังไงพอดีผมถ่ายไม่ทันจริงๆตอนเอาออก ครับก็ย้อนกลับคืนตอนประกอบก็ได้ครับทำเหมือนกันดันลูกสูบเข้าให้สุด เวลาประกอบเวลารื้อนะครับ คลายปิ้นตัวเมื่อกี้ตัวล่าสุดเนี่ยครับตัวสุดท้ายเมื่อกี้ครับ ถอดปิ้นออกมาเอาโอลิงออกแล้วก็ ใช้บูทใช้ปอกอะไรก็ได้ตีเพื่อให้ปอกขาวๆยุบเข้าไปด้านในได้เยอะที่สุดแล้วก็แงะปิ้นล็อกตัวแรกครับปิ้นตัวใหญ่แงะออกปุ๊บก็กระแทกออกได้เลย กระแทกออกก็ได้จะเลี้ยวก็ได้เหมือนกันกระแทกออกก็ได้ เลี้ยวก็หมุนเลี้ยวซ้ายสตาร์ทเครื่องเลี้ยวซ้ายแต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่าน้ำมันมันพุ่ง ฮะ ก็ธรรมดา ถอดออกมาก็ถึงขั้นตอนการเปลี่ยน ขั้นตอนการเปลี่ยนโอลิงใครสงสัยก็ค่อยทักมาครับผม สำหรับชุดซ่อมอะไร ตัวกระบอกบังคับเลี้ยวเรามีจำหน่ายครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะลง ลิงก์ลง เบอร์โทรไว้ใครสงสัยใครต้องการอะไรก็ทักมาครับผมสวัสดีครับ